สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด วันนี้จะมาตอบคำถามพี่น้องอสมพี่น้องอสมถามประเด็นนี้มาเยอะมากครับว่าอสมจะสมัครเป็นสมาชิกอบตได้หรือไม่ หรือแม้กระทั่งบางท่านถามมาว่าสมัครเป็นนายกอบตได้หรือไม่ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่มีมีการถามกันมามากก็เพราะว่า อบตจะครบวาระ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด และช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมจะเปิดให้มีการสมัคร และวันเลือกตั้งก็คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า นะครับ ก็มีพี่น้องอสมอยากจะสมัครเป็นสมาชิกอบต ก็ถามมาว่าจะสมัครได้หรือไม่ คำตอบครับการสมัครเนี่ยสมัครได้ครับ แต่ เมื่อสมัครแล้ว หากได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบตความสำคัญมันอยู่ตรงที่ เราจะเป็นได้ทั้งสองตำแหน่งควบกันไหมก็คือเป็นทั้งอสมไปด้วย เป็นทั้งสมาชิกอบตไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นทั้งสองตำแหน่งควบกัน ได้หรือไม่ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เรื่องสมัครเนี่ยสมัครได้เลยนะครับใครอยากสมัครสมัครได้เลย แต่สมัครแล้วจะเป็นสองอย่างได้หรือเปล่าพร้อมๆกันเนี่ยควบนี่ มันขึ้นอยู่กับ กฎหมายนะครับ ตอนนี้กฎหมายร่างพรบอสมยังไม่ประกาศใช้ ตราบใดที่ร่างกฎหมายอสม ยังไม่ประกาศใช้เป็นกฎหมายก็แสดงว่าพี่น้องอสมเนี่ยยังใช้ระเบียบเดิมอยู่ในการดำเนินงาน ฉะนั้นถ้ากฎหมายยังไม่ประกาศใช้เป็นกฎหมายอสมนะครับตอนนี้ร่างกฎหมายยังอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอยู่ ยังพิจารณากฎหมายไม่แล้วเสร็จและยังไม่ประกาศใช้เป็นกฎหมาย ถ้ายังไม่ประกาศใช้เป็นกฎหมายนะครับพี่น้องอสมไปสมัครเป็นสมาชิกอบต และพอถึงวันเลือกตั้ง นะ ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบตด้วยพี่น้องก็จะเป็น สมาชิกอบตด้วยเป็นทั้งอสมด้วยนะครับตราบใดที่กฎหมายยังไม่ประกาศใช้ ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างเพราะยังใช้ระเบียบเดิมนะครับ ททีนี้ ถ้าไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ากฎหมายเขาประกาศใช้ คือร่างพรบอสมอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้าผ่านการพิจารณาโดยสส และผ่านการพิจารณาโดยสว และรัฐบาลนำขึ้นทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกาศใช้เป็นกฎหมาย นี่แหละถ้าประกาศใช้เป็นกฎหมายเมื่อใดนี่แหละ มันจะมีผลว่า เมื่อเราไปสมัครเป็นสมาชิกอบตแล้วหากเราได้รับการเลือกตั้งเนี่ย เราจะเป็นอสมทั้ง ด้วยและเป็นอบตด้วยได้หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าประกาศใช้กฎหมาย ก่อนหรือหลังวันเลือกตั้ง นะ คือวันเลือกตั้งนี่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้า ถ้าประกาศใช้กฎหมาย ก่อนวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้า ถ้าประกาศใช้เป็นกฎหมายก่อนวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้า ถ้าอสมเนี่ยเราไปสมัครเป็นสมาชิกอบต และวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้านี่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบตแบบนี้ เราจะเป็นอบตได้อย่างเดียว ส่วนการเป็นอสม จะหมดสภาพ เพราะว่าตามกฎหมาย ตามกฎหมายอสมนะในร่างที่เขาเขียนไว้นี่ ข้อห้ามการเป็นอสมก็คือ ห้ามไปรับเงินเดือนจากหน่วยงานอื่นห้ามเป็น ห้ามเป็นผู้รับเงินเดือนจากหน่วยงานอื่นแล้วก็ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าประกาศใช้กฎหมายก่อนวันที่สิบเอ็ดมกราคม หกเก้าก็แสดงว่ากฎหมายใหม่ประกาศใช้แล้ว ถ้าหากว่าเราไปเป็นอบต เราก็เป็นอบตได้อย่างเดียวเป็นอสมไม่ได้จะพ้นสภาพนะครับ แต่ถ้า การประกาศใช้กฎหมายเป็นแบบนี้ถ้าการออกกฎหมายนี่มันล่าช้ากว่าจะเสร็จทั้งสวสสพิจารณาและสวพิจารณา กว่าจะประกาศใช้เป็นกฎหมายสมมติว่าประกาศใช้เป็นกฎหมาย หลังวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้าคือมีการเลือกตั้งสมาชิกอบตไปแล้ว หลังมีการเลือกตั้งสมาชิกอบตวันที่สิบเอ็ดมกราคมไปแล้วจึงประกาศใช้กฎหมายอาจจะประกาศใช้กฎหมายภายในเดือนมกราก็ได้แต่ประกาศหลังวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้าทำนองนี้นี่ ก็แสดงว่า เราไปสมัครเป็นสมาชิกอบต และได้รับการเลือกตั้งเป็นอบตด้วย อันนี้เราจะเป็นได้ทั้งอสมและเป็นทั้งอบตเพราะตอนเราได้รับการเลือกตั้งนั้นกฎหมายยังไม่ประกาศใช้ แสดงว่ามันยังใช้ระเบียบเดิมอยู่เราก็เป็นได้ทั้งสองอย่าง แต่ทีนี้ถามว่าเราจะเป็นได้นานขนาดไหน ก็เป็นได้จนกว่าอบตเราจะหมดวาระ พอเราพออบตเราหมดวาระปั๊บต่อไปเราจะเป็นอสมอย่างเดียว สมัยหน้าถ้ามีการสมัครอีกอันนั้นจึงจะมีปัญหาถ้าสมัครอีกเราก็มีสิทธิสมัครเหมือนกันแต่ว่าถ้าได้รับการเลือกตั้ง เราจะเป็นอบตได้อย่างเดียวตอนนั้นสมัยหน้าโน้นนะฮะและเราจะพ้นสภาพความเป็นอสม นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเข้าใจนะครับอันนี้การที่พี่น้องอสมถามมาว่าจะสมัครเป็นสมาชิกอบตได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ว่ากฎหมายจะออกหรือยัง ก็สมัครได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าสมัครแล้วอยากจะเป็นทั้งสองตำแหน่งก็ต้องรอดูกฎหมายว่าจะประกาศใช้ก่อน หรือหลังวันที่สิบเอ็ดมกราคมหกเก้านะครับ ก็จะเป็นตามที่เราอธิบายมาเมื่อกี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ